บทที่ 56 หลั่งเลือดกลางป่าร้าง อาทิตย์สนธยาลาลับหายแล้วเดือนดวงเสี้ยวค่อยๆลอยเด่นขึ้นจากยอดไม้ สายลมยามพัดผ่านหอบเอาเสียงหนอนแมลงร่ำร้องดังมา บางครั้งแว่วเสียงวิหกราตรีร้องดังยาวนาน ที่ใต้ต้นแปะโบราณต้นหนึ่งนั่งขัดสมาธิด้วยเงาร่างสายหนึ่ง มันคือเสียงโกหุ้นทิ้วนั่นเองเสียงโกหุ้นทิ้วรอจนกระบี่ทองทะยานจากไป ก็นั่งขัดสมาธิอยู่ใต้ต้นไม้ข้างเคียง โคจรลมปราณฟื้นฟูเรี่ยวแรง นับแต่เสียงโกหุ้นทิ้วเข้าสู่เขตเทือกเขาจงน้ำ ยามวิกาลก็ต้องฝ่าด่านเผชิญอันตรายดิ้นรนอยู่ท่ามกลางความเป็นความตายไม่เคยมีเวลาพักผ่อนหอบหายใจ ครั้นเมื่อโคจรลมปราณพักผ่อน ก็เข้าสู่ภวังค์เคลิบเคลิ้มลืมตนไม่รับรู้ถึงกาลเวลาที่ผ่านพ้นไป ตั้งแต่หลังเที่ยงจวบจนถึงบัดนี้เสียงของหุ่นทิวนั่งขัดสมาธิเวลาเกือบ3ชั่วยามแล้ว วิการสงัดงันคงสงบนิ่ง ทุกสรรพสิ่งล้วนตกอยู่ท่ามกลางความสงบสงัด ทันใดเสียงผิดปกติพลันดังกระแสเสียงแผ่วเบายิ่งยากสังเกตพบได้ แต่ต่อให้เป็นซุ้มเสียงแผ่วเบาเพียงไหนยังคงไม่อาจรอดพ้นจากโสตประสาทเสียงกัวหุ้นทิวได้ เปลือกตาเสียงกัวหุ้นทิวหลืมขึ้นเล็กน้อยดวงตาสาดประกายเจิดจ้าดุจสายฟ้าวูบแต่แล้วเสียงกัวหุ้นทิวพริ้มตาลงดังเดิมไม่นำพามาปลาลมทั่วสี่ทิศแปดทางปรากฏเงาร่างมากมายหลายสายพลิ้ววูบวาบเข้าดงไม้มาโดยปราศจากซุ้มเสียงผิดปกติแม้แต่น้อยพริบตานั้นดงไม้กลางพนา ปกคลุมด้วยอาถรรพ์การฆ่าฟันเปี่ยมล้น พลันมาเกิดเสียงฝีเท้าหนักหน่วงเคลื่อนคุกคามเข้าหาเสียงกัวหุ้นทิวขณะอยู่ห่างกันสามเสียจึงหยุดยั้งลง ได้ยินซุ้มเสียงทุ้มหนักเสียงหนึ่งดังว่า เสียงกัวหุ้นทิววาระสุดท้ายของท่านมาถึงแล้ว เสียงกงหุ่นติ้วพลันเงยหน้าลืมตาขึ้นเขาหน้าอันเคร่งเครียดเย็นชา 7-8 หน้าก็ปรากฏแก่สายตา ผู้นำขบวนคือเจ้าสำนักเซี่ยวลิ้มใต้ตีเซี่ยงซือและใต้กักเซี่ยงซือ ยังมีเจ้าสำนักบูตึงหือบักเต้าเจี้ยงและกระบี่ทองทยาน พร้อมกันนั้นมีเจ้าสำนักเทียนซัวอสุรีกระบี่เย็นและยอดฝีมือในสำนักฉายาเอ็งเยี่ยวเล้งเศร้ากรงเล็บอินทรีผู้รั้งท้ายสุดคือเจ้าสำนักคุณลุ้นมือคล้ามังกรเจ้าสำนักง้อใบน้ำเชาจื้อเสียงกวงหุ่นติ้วจดจำออกว่าผู้ส่งเสียงกล่าววาจาคือเจ้าสำนักเซี่ยวลิ้มดังนั้นจับจ้องมองฝ่ายตรงข้ามอย่างเยือกเย็นกล่าวอย่างเฉยชาว่าพวกท่านแน่ใจเช่นนั้นหรือเจ้าสำนักบูตึงตวาดสอดขึ้น เทพหัตถมินคิดไม่ถึงกลับโหดเหี้ยมอำมหิตทำร้ายกระบี่เงินเหินหาวผู้อาวุโสสำนักเรารับบาดเจ็บสาหัส ค่ำคืนนี้ต้องทวงถามความยุติธรรมคืนมาเสียงกัวหุ้นทิ้วพลันยืดกายขึ้นกล่าวว่าอาศัยพวกท่านหรือ ใต้ตีเสียงซือเน้นเสียงว่าพวกเราอาศัยอะไรท่านยังคงชมดูเองเถอะเพิ่งขาดคำแววเสียงโห่ร้องก้องอื้ออึงเงาร่างผู้คนหือโหมเข้าดงไม้มาดุดระลอกทลายทำนบผู้มามีส่วนสูงต่ำผิดแปลกกันแต่ล้วนมีประกายตาเจิดจ้าวาวับแสดงว่าเป็นยอดฝีมือแห่งยุคทั้งหมดล้วนสังกัดเหล่าสำนักมาตรฐานยังมียอดฝีมือจากสารทิศต่างๆมีจำนวนถึงหลายสิบคนเสียงกงหุ่นทิ้วขมวดคิ้วเล็กน้อย กวาดตาสำรวจมองรอบข้างตลบหนึ่งสีหน้าพลันแปรเปลี่ยนอย่างไม่อาจข่มกลั้น คำนวณจากตำแหน่งที่เหล่ายอดฝีมือแยกย้ายยืนหยัดอยู่คล้ายกำลังก่อตั้งพยุหสถานธรณีขึ้นพอได้คิดกวาดตามมายังเจ้าสำนักเซี่ยวลิ้มกล่าวว่าหรือนี่เป็นพยุหสถานธรณีหรือเจ้าสำนักเซี่ยวลิ้มกล่าวอย่างจริงจังว่าไม่ผิดนี่คือพยุหสถานธรณีของสำนักเซี่ยวลิ้มเราเจียงกงหุ่นทิ้วอดสถานใจไม่ได้ตนเคยรับทราบอานุภาพของพยุหสถานธรณีด้วยตนเองมาแล้วหากแม้นฝ่ายตรงข้ามเคลื่อนไหวพยุหะขึ้นใหม่ผลการต่อสู้จะปรากฏขึ้นเป็นรูปใดสุดที่จะอย่างคาดคำนวณจริงๆมิหนำซ้ำจำนวนคนที่ก่อตั้งพยุหสถานธรณีเมื่อคราก่อนมีน้อยกว่าครานี้เกือบเท่าตัวแสดงแน่ชัดอานุภาพของพยุหสถานธรณีครานี้ยังเพิ่มพูนทวีคูณกว่าการก่อนมากนักเสียงโกงทิ้วสูดลมหายใจลึกๆกล่าวเสียงทุ้มหนักว่าข้าพเจ้ารับปากขึ้นสู่เซี่ยวลิ้มยี่บนทรงสัวแล้วทุกท่านไฉนยังติดตามพัวพันข้าพเจ้าโดยไม่ยอมเลิกลาหรือคิดสะสางเรื่องราวในที่นี้เจ้าสำนักเซี่ยวลิ้มสวนคำว่าท่านบังอาจทำร้ายผู้อาวุโสศักดิ์ศรีสูงสุดของบูตึงกระตุ้นโทสะส่วนรวมดังนั้นทั้งหมดตกลงว่าจะฆ่ากลุ่มท่านขึ้นสู่เซี่ยวลิ้มยี่ให้ค่ายสำนักที่ประสบเพศภัยจากท่าน ร่วมกันตัดสินพิจารณาโทษท่านเสียงกัวหุ่นทิ้วโทสะพุ่งขึ้นกวาดตาคมวาวสำรวจมองยอดฝีมือรอบข้างกล่าวว่า พวกท่านคิดสอดมือยุ่งเกี่ยวกับเหตุการณ์ครานี้แน่นอนหรือ เจ้าสำนักเซี่ยวลิ้มชิงตวาดว่าเพื่อสันติของบูลิมขจัดเพศภัยใหญ่หลวงแก่ส่วนรวมพวกเราจะทุ่มเทกำลังกำจัดเด็กน้อยเจ้าให้จงได้ใต้ตีเสียงซือกล่าวเสริมขึ้นข้าก่อนพวกเราใช้คนของสามสำนักก่อตั้งพยุหสถานธรณีขึ้นคราครั้งนี้ผนึกกำลังยอดฝีมือจากทุกสารทิศซึ่งรุดมาตามคำเชิญชวนของสำนักเราก่อตั้งเป็นพยุหที่แฝงอานุภาพไพศาลไร้ขอบเขตท่านยังคงยอมรับชะตากรรมเถอะเสียงกอหุ้นทิ้วบังเกิดความทะนงถือดีลุกฮือโหมเหงียนหน้าหัวเราะดังสนั่นหวั่นไหวกล่าวว่าในวงนักเลงอันชั่วร้าย ผู้เข้มแข็งดำรงผู้อ่อนแอตกตายข้าพเจ้าไม่สมควรกล่าวมากความจริงๆจบคำตวัดสองมือขึ้นกลีบควงฝ่ามือก่อเกิดเป็นวงจรแน่นขนาดซับซ้อนแผ่ทะลักทลายออกรอบข้างเพราะเพื่อมิให้เหล่ายอดฝีมือเคลื่อนไหวพยุหสถานธรณีเสียงกัวหุ้นทิ้วจึงชิงลงมือก่อนใช้ออกด้วยท่าเจ็ดดาวดาดาษโอหัดจอมฟ้ารอบบริเวณบังเกิดเสียงอุทานดังระงมยอดฝีมือรอบข้างแต่คือล่าถอยไปได้ยินเสียงโครมโครมประสานกับเสียงแผดร้องคร่ำครวญเงาร่างลายสายปลิวกระเด็นออกจากวงในจำนวนนั้นมีกรงเล็บอินทรีแห่งเทียนซัวยอดฝีมือสำนักคุนลุ้นล้วนล้มตายลงทอดร่างเป็นซากศพกระบี่ทองทะยานก็ถูกปลายพลังกระแทกใส่ จวนเซถลาไป 7-8 เสียอ้าปากกระอักโลหิตออกมาโอกใหญ่กระแทกนั่งลงกับพื้น อสุรีกระบี่เย็นก็เซถอยไปอีกทิศทางหนึ่งกลางหลังปะทะกับต้นไม้ได้รับบอบช้ำภายในมิน้อย ร่างอ่อนแอนถึงกับสายโงนเงนแทบล้มลงปรากฏเงาร่างสายหนึ่งถลันมาถึงมันคือศิษย์สำนักเทียนซัวนามกวนซัวเกี้ยประคับประคองอสุรีกระบี่เย็นล่าถอยออกจากดงไม้ เสียงกวงหัวติ้วกล่าวเสียงเกลี้ยกล่อมว่า หากผู้ท่านยังมิทราบเป็นตายร้ายดีอย่าได้โทษว่าข้าพเจ้าโหดเหี้ยมอำมหิตทุ่มเทใช้หัตถ์จอมฟ้าทั้ง18ท่าออกไป กล่าวพางสาวเท้าเคลื่อนกายไปเบื้องหน้า เสียงตวาดก้องพลันดัง กระแสเสียงคล้ายอสนีบาตในยามแล้งสถานแก้วหูทุกผู้คนลั่นอื้ออึงกลับเป็นวิชาไซจือห่อราชสีคำรามของสำนักเซี่ยวลิ้มผู้เปล่งเสียงตวาดคือใต้ตีเสียงสือเรายอดฝีมือพอฟังล้วนสถานจากผวังตื่นตระหนกขยับเคลื่อนกายห้อมล้อมเสียงกัวหุ้นทิ้วไว้กึ่งกลาง พยุหสถานธรณีกำลังจะเคลื่อนไหวแล้วยอดฝีมือรอบบริเวณมิใครรู้ถึงแก่นแท้ของพยุหสถานธรณีแต่ล้วนมีพลังฝีมือสูงเยี่ยมก่อนหน้านี้ได้รับการแนะนำจากเจ้าสำนักเซี่ยวลิ้มจึงสามารถยืนหยัดตามตำแหน่งอันเหมาะสม แว่วเสียงชายเสื้อปะทะลมดังผึบผับเงาคนคล้ายกงล้อมหึมาหมุนเคลื่อนอยู่รอบนอกเซียงกัวหุ้นทิ้วใจเต้นระทึกขึ้นชะงักเท้าลงอย่างลืมตัว ครั้งกระนวนเซียงกัวหุ้นทิ้วเผชิญการกดคุกคามจากพยุหสถานธรณีจนรับบาดเจ็บบอบช้ำยามนี้พอประวัติหวนนึกถึงอดไว้วันพลั้นใจไม่ได้เซียงกัวหุ้นทิ้วข่มสติลงตกลงใจว่าจะใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหวหันแววเสียงกูร้องดังยาวนานกำลังภายในขุมใหญ่กดคุกคามใส่เซียงกัวหุ้นทิ้วโดดภูเขาถล่มทำนบทลายพร้อมกันนั้นด้านหลังเซียงกัวหุ้นทิ้วปรากฏพลังดึงดูดขุมหนึ่งดูดกระชากร่างเซียงกัวหุ้นทิ้วอย่างรุนแรงกล้ามเนื้อบนใบหน้าเซียงกัวหุ้นทิ้วกระตุกเข้าหากันกระแสพลังหนึ่งกดดันหนึ่งดูดรั้งนี้เป็นผลคุกคามต่อตนอย่างใหญ่หลวงเพียงแรกเริ่มก็แทบไม่อาจทนทานรับได้อันพยุหสถานธรณีแบ่งออกเป็นจริงจังหลอกล่อพลิกแพลงมายาบาดเจ็บพิการตกตาย รวม7ทวารขุมกำลังครานี้แผ่ทะลักจากทวารบาดเจ็บและพิการไม่ทราบผนึกจากพลังฝ่ามือของยอดฝีมือมากมายเท่าใดส่วนพลังดึงดูดอันพิเศษพิสดารทะลักจากทวารมายาหนุนเสริมกับยอดฝีมือที่ประจำทวารบาดเจ็บและพิการ เซียงกวงหุ้นทิ้วขบกรามกรอดแยกฝ่ามือทั้งสองออกซ้ายกระแทกไปเบื้องหน้าขวากาดฟาดมาด้านหลังนี่เป็นท่าสองมือแยกบรรพตในฝ่ามือปนศิลาพลังฝ่ามือทั้งสองขุมล้วนหนักหน่วงรุนแรงเหลือประมาณเสียงโครมดังขึ้นในเสียงระเบิดกึกก้องสองแขนเซียงกวงหุ้นทิ้วชาวูบวาบเลือดลมพลุ่งพล่านปั่นป่วนพลังดึงดูดพิเศษพิสดารขุมนั้นยังคงดึงดูดเซียงกัวหุ้นทิ้วจนลอยตัวไปด้านหลังอย่างเสียหลักเซียงกัวหุ้นทิ้วรอบตื่นตระหนก พลันเกร็งกำลังภายในขึ้นซอยเท้ากลางอากาศอย่างเร่งร้อนเซียงกัวหุ้นทิ้วถึงกับใช้ตัวเบาก้าวก้าวเหินนภาคิดหมายสลัดหลุดจากการถูกดูดลังมิคาดยังรู้สึกมีพลังดึงดูดอันน่าแตกตื่นคล้ายสายใยหลายร้อยพันสายกระชากลังเซียงกัวหุ้นทิ้วไว้พริบตานั้นเซียงกัวหุ้นทิ้วตกอยู่ในภาวะกระเสือกกระสนดิ้นรนรู้สึกตลอดทั้งร่างคล้ายจะระเบิดออกกล้ามเนื้อทั่วทั้งร่างสั่นละลิก ใบหน้าเซียงกัวหุ้นทิ้วแปรเปลี่ยนเป็นม่วงคล้ำเส้นเอ็นบนหน้าผากโปนโตมุมปากปรากฏโลหิตไหลซึมออกมาเซียงกัวหุ้นทิ้วคล้ายได้รับบอบช้ำภายในไม่น้อยแต่ทว่าเซียงกัวหุ้นทิ้วรับประสบการณ์ปาฏิหาริย์ตัวเบาก้าวก้าวเหินนภายิ่งเป็นตัวเบาเลิศล้ำจะอย่างไรยังคงสูงส่งเหนือธรรมดารู้สึกเรือนร่างเบาหวิวพลิ้วจากมาห้าเสียสลัดหลุดจากทวารมายาแต่เซียงกัวหุ้นทิ้วกลับหลงพลัดเข้าทวารทำร้ายครึ่งก้าว พยุหสถานธรณีพอเคลื่อนไหว ไหนเลยอนุญาตให้เสียงกัวหุ้นทิ้วพักผ่อนหอบหายใจพลังกดดันอันหนักหน่วงมหาศาลทะลักทลายจากเงาคนรอบบริเวณมิหยุดยั้งผนึกเป็นมรสุมพลังอันปั่นป่วนเพียงพอต่อการคุกคามผู้คนจนอึดอัดแทบขาดใจตายพร้อมกันนั้นอานุภาพพลังฝ่ามือยังสร้างความประหวั่นลนลานร้อนรุ่มไม่สบายใจแก่ผู้คนเสียงกัวหุ้นทิ้วคำรามเบาๆกวัดแกว่งสองแขนพลิกกายไปแผ่พุ่งพลังออกต้านปะทะเสียงโครมพอผ่านพ้นเสียงกัวหุ้นทิ้วต้องโซซัดโซเซถอยไปด้านหลังโลหิตไหลหลั่งจากจมูกปากเสียงกัวหุ้นทิ้วเนื่องเพราะไม่รู้ซึ้งถึงเคล็ดความพิสดารของพยุหสถานธรณีพ่อหลงพลัดเข้าทวารทำร้ายจึงถูกกระแทกทำร้ายบอบช้ำรู้สึกสองเท้าเบาหวิวมิสามารถยืนหยัดมั่นกระแทกนั่งลงกับพื้นเสียงหัวเราะอันคลุ้มคลั่งดังมาจากรอบข้างคล้ายเข็มแหลมคมทิ่มแทงทำร้ายจิตใจเสียงกัวหุ้นทิ้วสองตาเสียงกัวหุ้นทิ้วแดงฉานด้วยสายเลือดกล้ามเนื้อบนใบหน้ากระตุกเข้าหากัน ทั้งร้อนรุ่มเดือดดาลทั้งขุ่นแค้นอาฆาตเสียงกู่อันเกลี้ยวกล่อมสะท้านใจพลันเปล่งจากปากเสียงกัวหุ้นทิ้วดิ้นรนลุกขึ้นยืนหยัดกรีดควงฝ่ามือทั้งสองอย่างเร่งร้อนเงาฝ่ามือแผ่กระจัดกระจายกระบวนท่าที่ใช้คือวิชาหัตถ์จอมฟ้านั่นเองเสียงกัวหุ้นทิ้วคิดใช้หัตถ์จอมฟ้ากอบกู้สถานการณ์คืนมาตีโต้สนองคืนใส่เหล่ายอดฝีมือพริบตาที่วิชาหัตถ์จอมฟ้ากำลังจะทุ่มเทออกทั้งสี่ทิศแปดทางก็ปรากฏขุมกำลังอันหนักหน่วงแกร่งกล้าวทะลักทลายมาถึงสองตาเสียงกัวหุ้นทิ้วแดงฉานด้วยสายเลือดกล้ามเนื้อบนใบหน้ากระตุกเข้าหากันทั้งร้อนรุ่มเดือดดาลทั้งขุ่นแค้นอาฆาตเสียงกู่อันเกลี้ยวกล่อมสะท้านใจพลันเปล่งจากปากเสียงกัวหุ้นทิ้วดิ้นรนลุกขึ้นยืนหยัดกรีดควงฝ่ามือทั้งสองอย่างเร่งร้อนเงาฝ่ามือเริ่มแผ่กระจัดกระจายกระบวนท่าที่ใช้คือวิชาหัตถ์จอมฟ้านั่นเองเสียงกัวหุ้นทิ้วคิดใช้หัตถ์จอมฟ้ากอบกู้สถานการณ์คืนมาตีโต้สนองคืนใส่เหล่ายอดฝีมือพริบตาที่วิชาหัตถ์จอมฟ้ากำลังจะทุ่มเทออกทั้งสี่ทิศแปดทางก็ปรากฏขุมกำลังอันหนักหน่วงแกร่งกล้าวทะลักทลายมาถึงเหล่ายอดฝีมือล้วนรู้ซึ้งถึงความร้ายกาจของวิชาหัตถ์จอมฟ้าไหนเลยอนุญาตให้เสียงกัวหุ้นทิ้วทุ่มเทใช้ออกหากบอกว่าไม่อนุญาตยังคงบอกว่าไม่กล้าจึงถูกต้องเสียงกัวหุ้นทิ้วตกอยู่ในรัศมีการจู่โจมจากทวารทำร้าย ความพลิกแพลงพิสดารของค่ายกล ทำให้พลังฝีมือของตนลดทอนลง หัตถ์จอมฟ้าเพิ่งกรีดเป็นท่วงท่าเริ่มต้น เสียงโครมโครมพลันดังเสียงกัวหุ้นทิ้วถูกกระแทกจนเลือดลมพุ่งพล่านละอุ เบื้องหน้าปรากฏดาวทองระยิบระยับ ส่วนเซถอยไปด้านหลังอย่างเสียหลัก เสียงโครมหนักๆแผ่นหลังเสียงกัวหุ้นทิ้วปะทะกับต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งร่างเสียงกัวหุ้นทิ้วจึงหยุดยั้งชะงัก แต่กระแสพลังที่แฝงไปกับสภาวะปะทะชนทำให้กิ่งไม้บนลำต้นร่วงพล่างพลูลงมาดุจห่าฝนเสียงกัวหุ้นทิ้วรู้สึกบริเวณด้านหลังปราศจากพลังกดคุกคามดังนั้นสูดลมหายใจลึกๆเปล่งกำลังภายในขึ้นอึดหนึ่งกำลังภายในพอโคจรรอบกายก็คึกคักขึ้นอักโขตลอดทั้งร่างแผ่อาถรรพ์การฆ่าฟันออกเสียงกัวหุ้นทิ้วร่ำร้องในใจเราต้องทลายค่ายกลประหัตประหารเหล่ายอดฝีมือที่กลุ่มจู่โจมให้หมดสิ้นคบคิดถึงตอนนี้พลันนึกได้วิธีการหนึ่งดีดกายศาสตร์พุ่งไปยังตำแหน่งที่ปราศจากพลังคุกคามอย่างรวดเร็วท่าร่างที่ใช้คือวิชา99เหินนภาที่เด่นล้ำเหนือตัวเบาทั้งแผ่นดินเซียงกัวหุ้นทิ้วยามลอยอยู่กลางอากาศก็เร่งเร้าลมปราณอ่อนโยนเยียบซึ่งอสูรดาราถ่ายทอดเข้าสู่ร่างตนขึ้นยอดฝีมือที่ก่อตั้งพยุหสถานธรณีเคลื่อนร่างวูบวาบคล้ายประชิดใกล้คล้ายอยู่ไกลโอบกระนาบเข้าหาเซียงกัวหุ้นทิ้วนี่เป็นความลึกล้ำพิสดารของพยุหสถานธรณีมีทั้งหลอกล่อทั้งจริงจังแปรปรวน สุดอย่างคาดยามเมื่อเคลื่อนไหวใช้ออกคนในค่ายกลมีแต่ถูกกระแทกทำร้ายฝ่ายเดียวเซียงกัวหุ้นทิ้วถูกกักอยู่ในค่ายกลถึงสองคราย่อมรู้ซึ้งถึงความนี้เป็นอย่างดีพลันสะบัดฟาดสองมือใช้ออกด้วยกระบวนท่าในหัตถ์จอมฟ้ายอดวิชาของอสูรดาราพอแผ่พุ่งลมปราณอ่อนโยนเยียบออกจึงเปล่งอานุภาพถึงขีดสุดในเสียงคลื่นคลั่นดุจพายุร้ายกำลังภายในทะลักทลายไปอย่างเกลี้ยกล่อมรุนแรงแต่เป้าหมายที่จู่โจมหาใช่เงาร่างผู้คนที่รายล้อมอยู่รอบข้างหากแต่เป็นต้นไม้ใหญ่รอบบริเวณเสียงระเบิดดังโครมครามดังติดต่อกันกระแสเสียงสถานฟ้าสะเทือนดินสยบขวัญวิญญาณเหล่ายอดฝีมือจนระลิกภายใต้อานุภาพพลังหัตถ์จอมฟ้าต้นไม้ใหญ่น้อยถูกกระแทกโค่นล้มลงดังสนั่นหวั่นไหว เสียงอุทานเสียงโห่ร้องพลันดังผสมผสานเป็นสรรพสำเนียงอันสับสนวุ่นวายเหล่ายอดฝีมือแตกตื่นจนขวัญสถานพุ่งหลบหนีไปคนละทิศละทางเมื่อเป็นเช่นนี้พยุหสถานธรณีจึงปั่นป่วนรวนเลขึ้นวูบใต้กกเสียงสื่อตวาดอย่างร้อนรุ่มเสียงกวงหุ้นทิ้วต้องการก่อกวนพยุหะทุกท่านอย่าได้ปั่นป่วนวุ่นวายให้ยืนสงบกับที่ถ้อยร้อยวาจาเหล่านี้นับเป็นคำเตือนภัยเหล่ายอดฝีมือความปั่นป่วนวุ่นวายจะเป็นเหตุให้พวกมันประสบภัยถึงแก่ชีวิตดังนั้นพากันหยุดยั้งชะงักลงหาคาดไม่ว่ายามนั้นเสียงกวงหุ้นทิ้วพลันเปล่งเสียงหัวเราะอย่างคลุ้มคลั่งกระแสเสียงอันเกลี้ยกล่อมบาดหูชวนให้ผู้คนประวัติหวนนึกถึงความตายได้ยินเสียงเสียงกวงหุ้นทิ้วตะเบงเสียงว่าถึงเวลาหลั่งโลหิตของพวกท่านแล้วพร้อมกับเสียงดังร่างลอยขึ้นกลางอากาศไขว้สลับสองมือกลาดฟาดไป ท่าร่างที่ใช้คือตัวเบาก้าวก้าวเหินนภากระบวนท่าที่จู่โจมลงย่อมเป็นวิชาหัตถ์จอมฟ้าพริบตาที่รวดเร็วดุจประกายไฟเสียงกัวหุ้นทิ้วเปล่งอานุภาพของก้าวก้าวเหินนภาถึงขีดสุดพร้อมกับทุ่มเทใช้วิชาหัตถ์จอมฟ้าติดต่อกัน8ท่าซ้อนๆเสียงกัวหุ้นทิ้วฟาดฝ่ามือทลายต้นไม้เพราะเพื่อก่อกวนสถานการณ์ปั่นป่วนวุ่นวายพอเห็นเหล่ายอดฝีมือแตกกระจัดกระจายชั่ววูบจึงระดมทุ่มเทท่าไม้ตายคิดหมายปลิดชีวิตฝ่ายตรงข้ามให้สิ้นซากความคิดนี้น่าสะพรึงกลัวถึงเพียงไหนหากเป็นเช่นนั้นจริงผลภายหน้าที่อุบัติติดตามมานับว่าเลวร้ายสุดคาดคิดจริงๆครั้งกระโน้นเสียงกัวหุ้นทิวก็เคยบังเกิดความคิดเช่นนี้แต่บรรพชิตเดียวดายแห่งเซี่ยวลิมยี่สอดแทรกเข้ามาขัดขวางไว้คราครั้งนี้กลับใช้ออกแล้ว จบบทที่56